LIT ครับ part 2ย่อมาสวยๆ เนาะ LIT ราคาปัจจุบัน2บาท46 ตังค์ราคาเส้น200 วัน2บาท53 ตังค์ ราคาปัจจุบัน2บาท46 ตังค์ราคาเส้น200 วัน2บาท53 ตังค์ราคาปัจจุบันอยู่ใต้เส้น200 วันมุมมองเป็น ลงถูกไหมนะครับ ภาพใหญ่ของ LIT เป็นหุ้นเก่า เข้าตลาดตั้งแต่ปี อะไรเนี่ย 2013 2014 แพงสุดของ LIT นะอยู่ประมาณ8บาท ก่อนที่จะมา8บาทเขาเคยถูกในรอบในอดีตนะครับ ในโซนประมาณบาทกลางๆบาทกลางๆนะแล้วก็ลงมาในราคาเดิม ลงมาในราคาเดิมนะ เห็นไหม รอบหุ้นจากถูกไปแพงในอดีต หุ้นจบรอบมีจริงไหม คุณดูกราฟลิสต์นะครับ จากแพงจบไปแล้ว8บาท บาทกลางๆไปแพง8บาท จากแพงที่สุดนะ ลงมาถูกที่เดิม ต่อไป LIT ปรับฐานถูกไปเรียบร้อยแล้วต่อไปเป็นถูกกำลังจะไปแพงอีกหนึ่งรอบ อีกหนึ่งรอบนะครับ รอบหุ้นดูไปเรียบร้อยซึ่งแสดงว่าคุณมองแบบนี้คุณมองออกไหมถ้าผมไม่ได้เทียบราคาให้ดู ถ้ามองไม่ออก คุณเทียบแบบนี้ ราคาแพงสูงสุด8บาท35 ตังค์ราคาปรับฐานเตี้ยสุดบาท15 ตังค์ ครึ่งทางเท่าไหร่ ครึ่งทาง4บาท75 ตังค์ ซึ่งแน่นอนตอนนี้2บาท46โซนถูกของ LIT ใต้4บาท75 ตังค์ ถึงบาท15 ตังค์ ถูกมากถูกน้อย วัดระยะจาก ปรับฐานเตี้ยสุดถึงราคาปัจจุบันถูกไหมนะครับ ก็แปลว่ายังไม่ไกลจากบาท15ถึง2บาทกลางๆยังไม่ไกลนะครับแต่ถ้าโซนแพงจริงๆของ LIT ต้องเหนือ4บาท75ถึง8บาทกลางๆประมาณนี้แยกโซนถูกโซนแพง ดูรอบหุ้นให้ชัดเจนว่าตอนนี้นะ จากในอดีตถูกบาท15ขึ้นไปแพงสุด8บาท35ลงมาปรับฐานเตี้ยสุดไม่หลุดบาท15ตอนนี้ทรงตัวอยู่ในราคา2บาท46ตังค์ ก็ยังถือว่าอยู่ในโซนถูกมากๆนะครับ จุดเข้าไม่ใช่ภาพใหญ่ จุดเข้าควรจะดูที่ day ปรับเป็น day ย่อกราฟ อ่านเทรนไปแล้วนะ ว่า day ยังเป็นขาลงถูกไหม ประเด็นที่มาอัพ LIT วันนี้ ประเด็นมันอยู่ที่แรงซื้อนะเดี๋ยวอธิบายนะครับ ตอนนี้ดูเทรนไปแล้ว ดู ราคาปรับฐานกับต้นเทรนจ๋าก่อนย่อกราฟ ปรับฐานเตี้ยสุด บาท31ตังค์ ปรับฐานในอดีตอยู่บาท15ตังค์ลงมาบาท31ตังค์ไม่หลุด ดีดกลับแสดงว่าบาท15ตังค์ เป็นแนวรับที่แข็งแรง นะครับ ต้นเทนจ๋าของ LIT อยู่ในโซนนี้ อยู่ในโซนนี้ อยู่ในโซนนี้ครับอยู่ในโซน2บาทกลมๆ ถึง2บาท70เนาะประมาณนี้นะครับ โซนต้นเทนจ๋าลิตเนี่ยปรับฐานประมาณบาท31โซนต้นเทนจ๋าอยู่ประมาณ2บาทถึง2บาท70ประมาณนี้นะครับซึ่งแปลว่าตอนนี้ราคา2บาท46ตังค์อยู่ในโซนต้นเทนจ๋าเช่นกันแต่ ผมเคยพูดหลายๆคลิปโซนต้นเทนจ๋าเนี่ยสามารถปั้นพอร์ตได้แต่ ถ้าคุณคัดกราฟไปแล้วคุณต้องไปคัดงบก่อนคัดธุรกิจก่อนคุณดูงบการเงินของ LIT ไป กำไรสุทธิเป็นยังไง หนี้สินสินทรัพย์ RE LA ปันผล จาก100คะแนนคุณให้กี่คะแนน ถูกไหมนะครับแล้วคุณก็ต้องไปดูด้วยว่าธุรกิจของ LIT เนี่ย คุณเข้าใจขนาดไหน คุณมองว่าในอนาคต จะเติบโตภายใน3ปีถึง5ปีข้างหน้าได้ไหม คุณถึงจะมาสรุปว่าหุ้นตัวนี้คุณจะปั้นพอร์ตได้ไหมอ่ะประมาณนี้ครับ ไปดูเองนะครับ ปรับฐานไปเรียบร้อยแล้ว ต้นเทนจ๋าบอกราคาไปแล้ว กรอบปัจจุบันของ LIT กรอบปัจจุบันคือไปข้างหน้านะ ถูกไหม กรอบปัจจุบันคือไปข้างหน้านะ แนวต้านในกรอบปัจจุบันแนวรับในกรอบปัจจุบัน กรอบปัจจุบันคือไปข้างหน้านะ แนวต้านในกรอบปัจจุบันแนวรับในกรอบปัจจุบัน คำถามคือ การเข้าหุ้นระหว่างโซนแนวรับกับแนวต้านอันไหนปลอดภัยมากกว่ากัน ผมว่าในใจคุณมีคำตอบถูกไหม ยิ่งโซนแนวรับหรือแนวต้านอันไหนปลอดภัยมากกว่ากันผมว่าในใจคุณมีคำตอบ แต่การวางแผนเข้าอันนั้นคุณต้องวางแผนอีกหนึ่งรอบถูกไหมแต่ผมเข้าใจว่าพวกคุณรู้ ว่าโซนไหนที่ปลอดภัยความเสี่ยงต่ำจุด stop loss ต่ำถูกไหมผมว่าเคยโดนทุกคนน่ะ การที่เข้าแนวรับกับแนวต้านจุดเข้านะ แล้วถือหุ้นไปเนี่ย ทั้งแนวรับกับแนวต้านจุดเข้าตรงไหนจะมีโอกาสสร้างกำไรในระยะยาวได้ คำถามนี้ ให้คุณตอบตัวคุณเองถูกไหมนะครับ ดูค่าแน่นอนครับกรอบปัจจุบันนะ แนวต้านในกรอบปัจจุบัน3บาท64 ตังค์ แนวรับในกรอบปัจจุบัน2บาท10 ตังค์ ครึ่งทางเท่าไหร่2บาท87 2.87 ซึ่งแน่นอนครับ ราคาปัจจุบัน2บาท46 ตังค์ ราคาค่ากลาง2บาท87ราคาปัจจุบันอยู่ใต้ค่ากลาง เป็นโซนแนวรับในกรอบปัจจุบันคือใต้2บาท87 ตังค์ถึง2บาท10 ตังค์โซนแนวต้านในกรอบปัจจุบันของ LIT คือเหนือ2บาท87 ตังค์ถึง3บาท64 สตังค์ครับ แนวรับลึกๆจะมีแรงซื้อลึกลับ แล้วแรงซื้อดูยังไง ปิดเขียวเท่ากับแรงซื้อปิดแดงเท่ากับแรงขาย วันนี้เอากรณี2เขียวมาให้ดู ตรงนี้ก็เขียวตรงนี้ก็เขียว เขียวตรงไหนปลอดภัยย้ำอีกรอบปิดเขียวเท่ากับแรงซื้อปิดแดงเท่ากับแรงขายวันนี้มี2เขียวให้ดู มีเขียวแนวรับกับเขียวแนวต้านอันนี้เขียว แนว รับ อันนี้เขียวแนว ต้าน คุณดูพฤติกรรมราคาคุณดูพฤติกรรมราคาจากเขียวแนวต้านเขียวแท่งสูงสูง อีกวันก็แดงแล้วก็ย่อ สู้กับเขียวแนวรับ แล้ววาง stop loss จะปลอดภัยกว่าไหม คุณสรุปคำตอบตัวเองได้ยังว่า ระหว่างแนวรับกับแนวต้าน คุณควรวางแผนเข้าหุ้นแนวไหน ถูกไหมนะครับ โอเค กรอบปัจจุบันได้ไปแล้วนะเข้าเรื่องแล้วกรอบปัจจุบันได้ไปแล้วนะ แนวต้านในกรอบปัจจุบัน3บาท64ตังค์แนวรับในกรอบปัจจุบัน2บาท10ตังค์ค่ากลาง2บาท87ราคาปัจจุบัน2บาท46อยู่ในโซนแนวรับในกรอบปัจจุบันคือใต้2บาท87ตังค์ถึง2บาท10ตังค์โซนแนวต้านในกรอบปัจจุบันคือ2บาท87ถึง3บาท64ตังค์แนวรับแรก คือโลของแท่งเทียนปัจจุบันครับ2บาท32ตังค์แนวต้านแรกคือไฮของแท่งเทียนปัจจุบันครับ2บาท48ตังค์ ซึ่งแน่นอน ถ้าพรุ่งนี้ เบรก2บาท48ขึ้นต่อหลุด2บาท32ย่อแนวรับถัดไป แนวรับถัดไปนะ2บาท21ตังค์ แนวรับหลังพิงฝาผมให้ เป็นแนวรับสำคัญไปเลยห้ามหลุด2บาท10ตังค์ คุณจะใช้ stop loss ไหนอ่ะจะใช้ stop loss 2บาท32หรือ2บาท21ตังค์หรือ2บาท10ตังค์แล้วแต่ความเสี่ยงที่คุณจะรับได้ แล้วแต่ความเสี่ยงที่คุณจะรับได้นะครับแนวต้านแรก2บาท48อุ๊ย ตรงนี้มี gap อยู่ มี gap อยู่นะครับ2บาท50ตรงนี้มี gap อยู่ช่วงนี้ ถ้าวันถัดไป หรือวันใดวันหนึ่งก็แล้วแต่ไปชน gap 2บาท50แล้วย่อไม่หลุด2บาท32แล้วกลับมาเบรก2บาท50ได้ใหม่ ปิด gap ชัดเจนโอกาสขึ้นต่อได้แรงนะ LIT นะ กรณีที่ 2 ไม่ย่อเลย ไม่ย่อเลยเปิดเบรกผ่าน 2.50 บาทหรือเปิด 2.50 บาทแล้ววิ่งขึ้นไปเลยแปลว่าปิด gap แล้ววิ่งขึ้นต่อเลยมี 2 แผนนะครับอ่ะบอกไปก่อนนะครับแนวต้านถัดไปจาก 2.50 บาท 2บาท78 ตังค์ถ้ามันไกลไปใช่ไหมระหว่าง 2.50 บาทกับ 2.78 บาทใช่ไหม เอาแนวต้านนี้มาคั่นครับ2บาท66 ตังค์ และแนวต้านถัดไปจาก 2.78 บาทเป็น 2.87 บาทค่ากลางเนาะนะครับ ผมคิดว่าถ้าวิ่งจาก จุดนี้คือ 2.46 บาท ในกรณีที่เปิดผ่าน gap แล้วผ่าน gap ผ่านเลย เปิดเบรกผ่าน gap แล้ววิ่งขึ้นต่อเลยนะครับ โอกาสที่จะวิ่งไปหาเลขกลมๆประมาณ3บาท เลขกลมๆประมาณ3บาท มีโอกาสย่อไม่ใช่อะไร มีโอกาสย่อนะครับมีโอกาสย่อถ้า เปิดเบรกผ่าน gap ไปเลย 2.50 บาท แล้วในอาทิตย์นี้หรืออาทิตย์หน้ากลางๆอาทิตย์ มีโอกาสวิ่งไปหา 2.80 บาทถึง3บาทแล้วย่อไม่หลุด 2.50 บาท หรือ 2.66 บาท ตังค์ แล้วกลับไปเบรก3บาทได้แนวต้านถัดไป 3บาท18 ตังค์ แนวต้านถัดไป3บาท30 ตังค์แนวต้านถัดไป3บาท54 ตังค์แนวต้านสำคัญในรอบนี้ของ LIT Part 2คือ3บาท64 ตังค์ถ้าเห็น3บาท30กับ3บาท54มันไกลไป คุณใช้ราคาในกระดานเนี่ยมาคั่นไว้3บาท40 ตังค์เนี่ย แล้วก็ทำสีเส้นไว้จะได้รู้ว่ามีแนวต้าน3บาท40ก่อนถึง3บาท54 สตางค์ครับ LIT ผมขอทำเป็นเล่นรอบเก็งกำไร เพราะเห็นเขียวมา3แท่งในแนวรับ แนวรับลึกๆจะมีแรงซื้อลึกลับ แต่ขอให้เขียวในแนวรับมันจะปลอดภัยกว่า วางแผนคัดได้ต่ำกว่า stop loss ตื้นกว่า โอกาสเสียตังค์มันน้อยกว่า โอกาสได้ตังค์มันมากกว่าเอาอย่างนี้ดีกว่านะครับ pattern เก็งกำไรเราก็ต้องมา เข่าเอ็นเราขอให้อยู่2บาท10เลย ตัวนี้มันลงแรงเนาะ Buy Sell สรุปแผนเล่นรอบเก็งกำไร LIT แนวรับแรก2บาท32แนวต้านแรก2บาท48แนวต้านปิดแก็บ2บาท50แนวรับถัดไป2บาท21แนวรับหลังพิงฝา2บาท10เป็นแนวรับสำคัญจุด stop loss อยู่2แนว2บาท32กับ2บาท21ตังค์2บาท21ตังค์นะ แนวต้านแรก2บาท50แผนที่1กรณีที่ วันถัดไป หรืออาทิตย์นี้ ไม่ผ่าน2บาท50แผนที่1นะไม่ผ่าน2บาท50คือปิด gap ไม่ผ่านอาจจะมีย่อพักตัวก่อนย่อไม่ควรหลุด2บาท21ตังค์และ2บาท32ตังค์เมื่อกลับไปปิด gap ได้อีกรอบจะเป็นแผนที่2เมื่อเบรกผ่าน2บาท50ได้รอบแนวต้านถัดไป2บาท53ตังค์เส้น200วันขึ้นไปยืนแล้วแรงซื้อลึกลับจะเริ่มเข้ามาเทรดเก็งกำไรกับคุณเพราะเขากลับไปยืนเหนือเส้น200วันได้อีกครั้งแนวต้านถัดไป2บาท66 2บาท78 2บาท87และ3บาท จุดระหว่าง2บาท78กับ3บาทหรือ2บาท80ถึง3บาทเนี่ยจะมีโอกาสย่อ เพราะว่ามันเจอก้อนนี้ มันเจอก้อนนี้นะครับ ถ้าชน2บาท78 2บาท80 3บาทแล้วย่อไม่ควรหลุด2บาท60 2บาท66นะครับแล้วกลับไปเบรก2บาท78 2บาท80 3บาทได้1รอบแนวต้านถัดไปจาก3บาท3บาท18ตังค์3บาท30ตังค์3บาท40ตังค์3บาท54ตังค์แนวต้านสำคัญในรอบนี้ของ LIT Part 2 3บาท64ตังค์ประมาณนี้นะ แผนที่1มันจะเป็นงี้สมมุติว่ามันขึ้นไปแล้วปิด gap ไม่ผ่านปิด gap ไม่ผ่านใช่ไหม แล้วก็จะมองกลับตัวคือย่อมาก็ไม่ควรฉลับหลุด 2.21 แล้วก็จะขึ้นไปต่อที่โซน3บาท โซน3บาทใช่ไหม แล้วถ้าชน3บาทแล้วย่อมาก็ไม่ควรหลุดครึ่งทางตัวเองที่ขึ้นมาคือตรงนี้ นะ แล้วถึงจะขึ้นไปโซนบน แล้วถึงจะขึ้นไปโซนบนก็เลยให้มองแบบนี้ก่อนให้มองแบบนี้ก่อนนะครับ ประมาณนี้ LIT Part 2 นี้ ย่อ โซน3บาทย่อ แล้วก็ขึ้นไปโซนบน ประมาณนี้นะเพราะว่าเราก็มองไปก่อนว่า ปิด gap มันอาจจะไม่ผ่านในครั้งเดียว ถ้า volume ไม่หนักจริงๆ volume ไม่หนักจริงๆ แต่ก็เขียวมา 3 แท่งแล้วนะ แปลว่าแรงซื้อ 3 แท่งนี้ถือว่าเยอะในระดับหนึ่งแล้ว แต่เราก็ดูสถานการณ์ข้างหน้าว่าเอ้ยมันอาจจะไม่ได้ขึ้นภายในวันเดียว อาจจะไปชน gap 2.50 บาทอาจจะทะลุ2.52 บาทแล้วอาจจะมีย่อพักตัว ก็อย่าให้หลุด2บาท22 ตังค์แล้วกันนะครับ แล้วก็จะกลับไปหา 3 บาทได้ เมื่อชน 3 บาทก็อาจจะชนแนวนี้อาจจะย่อก่อนย่อมาก็ไม่ควรหลุด2บาท60 2บาท66นะครับ ก็มีโอกาสย่อเพื่อขึ้นต่อแล้วก็ไปหาแนวต้านสำคัญเลย LIT ประมาณนี้ครับ ขอบคุณ FC ที่ติดตามช่องด้วยครับ ขอบคุณครับ
แจ้งสมาชิกที่ต้องการใช้ระบบกราฟ S Pen Mobile ครับ แบบกราฟที่ผมใช้ในช่องอ่ะ เผื่อบางคนที่เขาแบบว่าอยากใช้เห็นมันชัดดีตีเส้นง่ายหรือว่าอยากทำกราฟตามผมนะครับ ให้สมาชิกหรือ FC ของช่องครับที่ยังไม่มีระบบกราฟ S Pen Mobile ใช้ คุณสามารถติดต่อโบรกของช่องได้โบรกของช่องเป็นโบรก UOB Marketing ชื่อน้องโอ เบอร์โทรนะครับ 0898158756 เบอร์น้องโอนะให้โทรไปก่อนนะจ๊ะแล้วค่อย add ไลน์คุยกัน นะครับ เพราะว่าตอนนี้ถึงแม้ โบรกของ UOB เนี่ยยังไม่มี S Pen Mobile ให้ใช้ก็ตามแต่น้องโอสามารถแก้ไขได้ในการที่ โบกเปิดร่วมกับ CGS แล้วใช้ S Pen Mobile ได้คุณจะเทรดพอร์ตไหนคุณจะเทรด UOB หรือคุณจะเทรด CGS เป็นการสนับสนุนช่องทั้งคู่ขอให้เป็นการเปิดบัญชีผ่าน Marketing ชื่อน้องโอก็พอ แค่นั้นผมก็ขอบคุณมากๆแล้วครับ ประมาณนี้นะครับ
สมาชิก หรือว่า FC ช่อง YouTube ครับ ต้องการเข้ากรุ๊ปไลน์ของช่อง ให้ทักข้อความเพจ ทัก inbox เพจ เพจชื่อเดียวกับช่องรูปเดียวกับช่องเลยนะครับ ทักข้อความมานะ ทัก inbox มานะครับ อย่าคอมเมนต์เดี๋ยวผมจะมองไม่เห็นนะครับ เพราะว่าผมทำช่องคนเดียวนะครับ ผมทำเพจคนเดียวนะครับ มุมมองมันอาจจะไม่ทันนะครับ แล้วก็ ขอบคุณ สมาชิกทุกท่านด้วยที่ อุดหนุนโบรกของช่องนะครับ อุดหนุนโบรกของช่องนะ ผมก็รู้สึกแบบดีใจอะดีใจนะครับ ที่สมาชิกช่วยเหลือตรงนี้นะครับ ช่วยเหลือตรงนี้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับ ก็ใครต้องการนะครับ ต้องการเปิดโบรก ที่สนับสนุนช่อง ก็ให้ติดต่อเบอร์นี้มา Line ID นี้มา ติดต่อน้องโอไปเลย Marketing ชื่อน้องโอนะครับ ชื่อน้องโอนะโบรก UOB ท่านเดียวเท่านั้น ตอนนี้นะ ท่านเดียวเท่านั้นนะครับนะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณหัวหน้าน้องโอและน้องโอด้วย ที่ช่วยประสานงานกับสมาชิกที่ต้องการเปิดบัญชีหุ้น และบัญชี TFEX นะครับนะครับ